รถไฟฟ้าสีน้ำเงินพลิกโฉม สำเพ็งเยาวราช เพื่อไชน่าทาวน์สู่ย่านธุรกิจใหม่ การรถไฟฟ้าขนส่งสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย หรือ รฟม.จะเซ็นสัญญาก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสีน้ำเงินช่วงบางซื่อท่าพระ และหัวลำโพงบางแค กับผู้รับเหมาก่อสร้าง ซึ่งมีทั้งหมด ห้า สัญญา จากนั้นจะได้ฤกษ์เดินหน้าก่อสร้างตามแผนงานที่วางไว้ โดยโครงการนี้จะใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ สี่ ปี ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วเสร็จและเปิดให้บริการประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงบางซื่อท่าพระเริ่มจากสถานีบางซื่อวิ่งไปจนถึงสถานีแยกท่าพระตัดกับถนนเพชรเกษม ช่วงหัวลำโพงบางแค เริ่มจากสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพง เข้าสู่ถนนเจริญกรุง ผ่านเยาวราช และสิ้นสุดที่บริเวณบางแค
การคมนาคมที่ดีย่อมแสดงให้เห็นถึงความเจริญของที่แห่งนั้น เช่นเดียวกันที่นี่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที เป็นการคมนาคมรูปแบบหนึ่งที่อยู่ในหนึ่งตัวเลือกของผู้เดินทางไปมา และเป็นที่นิยมใช้บริการกันเป็นอย่างมากค่ะ
และที่แห่งนี้คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสุดท้าย ที่สามารถเดินทางไปยังเยาวราชได้ใกล้ที่สุด และกำลังดำเนินการก่อสร้างไปยังสถานีอื่นๆ รวมทั้งเยาวราชเองด้วย
ไปหัวเอ่อไปห้วยขวางใช้ ยี่สิบ นาทีเอง ในขณะที่เรานั่งรถเมล์สองชั่วโมง
ใช่ รถเมล์มันจะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเจอรถติดอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่เจอรถติดแล้วเราลงไปอย่างนี้มันเย็นสบายแล้วก็คือมันรวดเร็วสะดวกสบายกับเราทุกอย่างใช่ไหมและนับวันรถมันก็มากขึ้นมากขึ้น <laughs> ก็ดีค่ะและเยาวราชก็เป็นถิ่นถิ่นที่ว่าคนพลุกพล่านมากค่ะจะได้เจริญจะได้ทุกอย่างดีๆ
ไม่ว่าอย่างไรการเดินทางที่ดีสะดวกและรวดเร็วก็ถือว่าเป็นคำตอบของทุกๆคนในยุคนี้ เพราะเวลาทุกนาทีล้วนเป็นเงินเป็นทองกันทั้งนั้น และการใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินยังช่วยประหยัดเวลาไม่ต้องเจอปัญหารถติดให้หงุดหงิดใจ
คิดว่ารถไฟฟ้าใต้ดินเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับในเมืองหลวงนะครับ แล้วก็เมืองใหญ่ๆทั่วโลกซึ่งคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะฮะแล้วก็พอสิ่งเหล่านี้มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนที่ พื้นที่เขาคงชินไปเองระยะหนึ่งนะครับ คนที่ ที่มาจากข้างนอกเนี่ยก็จะเดินทางเข้ามาได้สะดวก การขนส่งก็จะดีขึ้นนะฮะความเจริญก็คงต้องมาตามมานะฮะ ครับผม
นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ต้องมีสถานีรถไฟฟ้าผ่านเยาวราช เพราะปัจจุบันนี้เยาวราชต้องเผชิญอยู่กับปัญหาการจราจรที่ติดขัด เพราะถนนเป็นถนนเลนเดียว คงปฏิเสธไม่ได้ว่าในโลกปัจจุบัน ทุกอย่างย่อมอยู่ในกรอบของการแข่งขัน ซึ่งถูกควบคุมด้วยคำว่าเวลา และคงปฏิเสธไม่ได้อีกเช่นกันว่า ความเจริญก็ขึ้นอยู่กับการคมนาคมที่ดี คนเหล่านี้จึงมองข้ามบางสิ่งบางอย่างไป แต่ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งปวงก็ไม่ได้สรุปว่าใครผิดใครถูก แต่มันอาจจะขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคน
นี่คือตลาดเก่าแก่ชุมชนของชาวจีน อยู่คู่กับผืนแผ่นดินนี้มายาวนาน ที่เห็นได้อย่างเด่นชัดในอีกมุมหนึ่ง ยังถือว่าเป็นชุมชนที่มีคนเชื้อสายจีนอาศัยอยู่มากที่สุด ด้วยลักษณะการรวมกลุ่มที่โดดเด่นแตกต่างไปจากกลุ่มสังคมอื่นในเมือง อีกทั้งการรวมกลุ่มในรูปองค์กรการค้าและองค์กรทางสังคม โดยผ่านแซ่ ผ่านความเป็นท้องถิ่นเดียวกัน ผ่านสำเนียงพูด ผ่านองค์กรการกุศล ทำให้คำสั่งสอน ความเชื่อ ประเพณี ธรรมเนียม พิธีปฏิบัติ ถูกถ่ายทอดมายังชนรุ่นหลังรุ่นแล้วรุ่นเล่า
ที่นี่เป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมคนจีนที่ชัดเจนที่สุดในประเทศไทย เป็นถนนที่มีเอกลักษณ์และเป็นที่รู้จัก แต่ณวันนี้การคมนาคมรูปแบบใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น เข้ามาพร้อมกับคำว่าสะดวกสบายสู่ที่แห่งนี้ นั่นคือสถานีรถไฟฟ้าสีน้ำเงิน
สิ่งสำคัญที่มากกว่าแค่การเดินทางที่สะดวกรวดเร็วที่ไม่ค่อยมีใครนึกถึง นั่นคือ วัฒนธรรม มีวัฒนธรรมเก่าแก่ที่แสดงออกถึงเอกลักษณ์ที่น่าเลื่อมใส รวมถึงวิถีชีวิตของพวกเขา วัดจีนและศาลเจ้าจึงถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นที่พึ่งด้านจิตใจ และเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนา เป็นสถานที่ที่มีความผูกพันทางสังคมของชาวจีน
มีความรู้สึกว่าบรรยากาศรอบเยาวราชนี้มันจะไม่ดีเลย
ทำไมอ่ะ
มันจะแบบมันมีความรู้สึกว่า มันเป็นไฮเทคไปหมดอะทุกอย่างใช้รถใช้ มันทำให้มลพิษอะเขาเรียกอะไรนะรอบๆข้างเราอะ
มันเยอะมาก
ใช่แล้วก็จำนวนคนที่เข้ามามันก็เพิ่มมากขึ้น
วุ่นวายนะคนจะวุ่นวาย
วุ่นวายมากแล้ว วุ่นวายมากตอนนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อน
คนแถวนี้ก็ไม่ชอบ จริงๆแล้วแถวนี้มันน่าจะอนุรักษ์เอาไว้ไง
ค่ะ เพราะว่าเป็นชุมชนเก่าแก่
ใช่ มันเหมือนกับเป็นเอ่อเยาวราชมันเป็นแหล่งอะไรเขาเรียกมังกรอะไรเนี่ย
ค่ะ
นี่ ตัวมังกรหายไปแล้ว ถูกยุบไปแล้วอย่างเงี้ยคนเขาว่านะ
ค่ะ
ท้องมังกรหายไปไง
อืม
อืม
ก็เลยไม่มีใครชอบ
ใช่
หากมองในมุมมองของความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศแล้ว ถือว่าการสร้างสถานีรถไฟฟ้าสีน้ำเงินเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างมาก เพราะมันจะนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัด และทำให้ที่นี่น่าอยู่มากขึ้น
เรื่องนี้สะท้อนหลาย ๆ มุมมองให้กับทุกคน แต่อยู่ที่ว่ามุมมองของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร เราจะยอมให้อีกหลาย ๆ ที่เกิดเรื่องราวเช่นนี้ต่อไปเรื่อย ๆ เพราะความสะดวกสบาย หรือจะมองอีกมุมหนึ่งว่าเราจะรักษาสิ่งเก่าแก่นี้ให้คงอยู่ต่อไป หนึ่งนันสิริบุญ กิติยาพรเมฆสุข รายงาน